สวัสดีครับผม
ไปซื้อให้อยู่โดยไม่ได้บอกใคร
อะไร
กูเดินไป
เตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชิม
กลับมาเอ้า
มือได้มีคนเดียว
มียำกับส้มตำ
ใครมีถุงมือมาจับเลยมันจะไหล
มีคนเดียว
เออถุง
เพราะแล้วมันต้องมีคนเอาไป มีอยู่ฝั่งเดียวเหรอ
ได้มีแขนเดียว
มันอยู่ในตรงนั้นมันมีสีน้ำเงินอยู่ค่ะอยู่ตรงไป
ก็เห็นอยู่หน้ารถย่าที่อีกอันนึงถึง
นั่นแปลว่ามัน
ย่าที่มีแขนเดียว
เอาลงทีละอันอันนี้
เขามาได้ด้วยกัน
ได้ค่ะมัดไว้ด้วยกันเฉยๆจับไว้เด้อ
นั่นแหละเก็บไว้
จับทั้งสองอัน
ใครมีถุงมือจับไว้เด้อ
เอาภาษาข้างนึงแล้ว นี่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  เออ
ดีนะยังจับถึงมัน เกือบจะจับไม่ถึง
เกือบไม่ถึง
ยืนที่ละเขาให้ยืน
ดีนะยังมีเกือบ
เขาให้ยืนจับ เขาไม่ให้นั่ง ยืน
อ๋อยืนนะ ยืน
อย่านะปุ๊อย่านะ บีบแต่ก่อกวนกับพ่อแห้งแล้วนะ มาเสือเนาะ
จะดุ้งเลย
เออ
ยังไม่ได้ยินเนาะเธอนอนเว้น
ไม่ ไม่เรารู้เลยถ้าปุ๊มาปุ๊จะต้องบีบอย่างนี้
เสียงดัง
เออ
มาพร้อมกับเสียง
ทุกคนต้องมีส่วนเอามาลงด้วยกันค่อยจะไม่ลงคนเดียว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปไปไป
เอ๊ะอะไรเข้าหู
เอาไป
จะมันยาวเนาะมาที่
หันหัน
ให้ปุ๊ให้ปุ๊ให้ปุ๊
ไปเลย
ปล่อยปล่อยเสือให้ปุ๊ อันนี้แหละหลายเติบ
ตัวนี้ก็ต้องหลายคนเลย
โอ้ตัวนี้ข้าวเส้น
20เลยเนี่ย
โอ้
จ้าที่เดียว
ดำปือเลยเด้อนี่ใครไม่มีถุงมือ
ไม่จานในปูน
อ๋อจ้าคุณคนเดียวเลยเหรอ
เอา
ช่วยกันช่วยกัน
เอา
ออกได้หันหมุนก่อน
เอา
ไม่ออกเหรอ
ลงตรงก่อน
เชือกกับท่านได้แกะอยู่
หมุนไปทางนี้หมุนไปทางนี้ หมุนหมุนหมุน
เชือกยังไม่ได้แกะอยู่
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวใจเย็น
ของมันแรงเนาะ69
อะไรเมื่อวานเลขอะไรนะ เมื่อวานเลขอะไรนะ
86
ที่ป้ายจุดนะเลขอะไรเมื่อวาน
6690
ไปดึงในไลน์เอา
ออกไหม
ออก
ออกอะไรอ่ะ
ออกโค้งเหรอ
ออกหกออกหก
เออ
6 6 6 6 8
เออ
เราก็อยาก
มันก็ไม่ถูก
ไอเสือก็บอกว่าเลข8ไอเราก็บอกเลข0
บอกแล้วเป็นเลข8
เล่นยากเราไม่รู้เรื่องเลยเล่นไม่ได้
ถูกใช่ไหม
บอก
ไม่รู้อันไหนอยู่ทางไหนอันไหนอยู่
เออ จ่าบอกว่าจะให้แปดถึง8 นาที
เออ
มันพอดีเอ็น
มันพอดี
สงสัยใกล้เคียงได้แล้วใกล้เคียง
แขนขึ้นแล้ว 8 นาทีก็ได้
เฮ็ดเลนเนี่ยทัวอย่างนั้นบ่จ้า
ฮะ
ให้อยู่บ่มีแดดเนาะ
โอ
เออ้
จ้านี่ก็เฮ็ด
โชคดีไม่มีแดด
อัน
อ่ะ
เอา
มานี่
เพิ่ง
เดี๋ยวนิ่งก่อน
เพิ่นไม่ได้ไปใส่ขาดแค่รถอีกแล้วเห
ฮะ
เดี๋ยว
รอบอกให้ท่าอยู่นี่บอกให้เล่าไปใส่เล่าไปใส่อีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้ยเอ้ยดันให้ได้พี่เสือ
เอาหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน
ได้ ลงได้เลย
เอา
โอ้
อ้าว
สุดท้ายก็พับพัก
บอกแล้วใครไม่มีถุงมือ
ใส่ถุงมือแนวใดวะ
ไม่ต้องเอา ลงอันนี้หันไม่ต้องเอาลง
ไม่เอาลง
เอาบ่
ป้าจะเอาเข้าบ้าน
ปูนปูน
เอาปูน
ไม่ออก
ไม่ออกบอก
มาอัดอยู่
บอก
ต้องดันต้องดัน
อ่ะ
นั้นเปิดได้แล้วน่ะงั้นเออ
เออ
อ่ะดัน
คุณไปเซเว่นเหรอ
ดัน ดัน
ขับรถมาทางนี้แล้วก็
ออกแล้วออกแล้ว
อ่ะได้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 
เอาเลยจุบเลยส่งของ
รถเครื่องจอดอยู่ที่เดิมจ้าจ้าจ้า
ที่เดิมยาคนนี้ ใส่ถุงมือไปล้างมือ
ลาแล้วเมื่อกี้น่ะมอเตอร์ไซค์มาแล้วบอก
เอาไว้ไหน
ขับ
นี่แหละ
ข้างกันหรือเปล่า
ใส่กางเกงสีชมพูอยู่
เอาวาง
เออข้างกันกัน
โมแมน บอก
เขาทำอะไร
พรุ่งนี้จะรถปูนมาดิ
อ๋อพรุ่งนี้รถปูนมา
อ๋อตรงนี้อะไรเนี่ย
เออตรงนี้แหละ
ไว้นี่แหละ
ตรงนี้นี่
มันจะปูนมาเช้า
พรุ่งนี้รถปูนมานี่เนี่ย
เอาไฟขึ้นไปแล้วบัดนี้
วางจากทางขวา
ลงขึ้นไปแล้วฝากเลย
ลากขึ้นไปแหละตัว
ดึง
เอา
เขียวสี
ไก่
ไม่ทำไม
นั่นต้องถือมันดึงมามาแล้ว
ใส่หมา
มาปุ๊
เยอะแล้วครับ
เขียวฟ้า
เราจะเอาผู้เดียวกับเกรงใจนี่เนาะ
เขียวฟ้าเขียวฟ้า
เขียวกับฟ้ามันต่างกันยังไง
โอ้ ย
เขียว เขียวไว้ฉาบ
น่าจะมีความเหนียวแตกต่างกัน
โอ้เขียวไว้ผสมบอก
อันนี้ปูนตัว
นี่ไงคนนี้เขารู้
เออ
เขียวนะ
ฟ้าไว้ฉาบ
ฟ้านะฉาบบ่
สีฟ้าค่ะ
เออฟ้าฉาบเขียวก่อน
อ๋อ
เบิด
เอา
ปูนฉาบปูนเท
เบิด
เดี๋ยวเอาอยู่เลย
อันนี้เขาเรียกว่า
ลวดเชื่อม
เชื่อม
ผู้
เอา
เรียบร้อย
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม้น้ำมนต์
ไม่น้ำมนต์
เสือเสือ
อาม่านะคะถุงมือ
เอาให้เจ้าคือเกิดเอาไว้ทำงาน
เอาไปไว้คุณเลย ไม่ในถุง
ก็ลงหมด
ครบแล้วบอก
เราก็จะไปดู ใครยังไม่รู้ตรงนั้น
ที่ฟังเหรอ
รู้สึกว่าดอกมันจะใหญ่กว่าเดิมเนาะ
ผ้าใบสีอยู่นู่นแล้ว
เนี่ย
อยู่ในนั้นแหละแล้วผ้านั้นสอง
ไปไปโพสมอน เร็วเสือเร็ว
เฮ้ยมันกินเยอะกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
เร็วโอ้ โห
โอ้
ย
โอ้โห
ไปแม่จ้าจะได้ประทันเขาได้หันกล้อง
เท้าขึ้นนิดเดียว เอ้ยมุมมองแตกต่าง มุมมองแตกต่าง
โอ้ยสองอัน ย่าหลานเพิ่นพากันไปใส่ประมาจะเถื่อวะ ไปพุ่นละพาไปไหนเขา
มัน กินเกสรด้วยน่ะ
พุ่นละ
เอ้าทุกคนมิมมาเต็มเลย
ก็สิซ่อนกันไปเห็นไหม
มิมมากินเกสรเต็มเลย
พึ่งพึ่ง ไม่ใช่มิมพึ่งพึ่ง
โอ้กำลังออกดอก
เขาบอกว่าพึ่ง
เอาไปดูไปดู
คอสมอสพี่น้องสวยมากเลย
เร็วเร็วเร็วนี่ไงพึ่งมาเต็มเลยนี่
ไปเดินเป็นพรีเซนเตอร์เหรอพี่แอน
สูงกว่าอีตอนนั้นเนาะสูงกว่าตอนบวงสรวงเนี่ย
ฮะ โอ้สวยมากเลย
ถือโทรศัพท์ไปเลยเธอ โอ้กำลังออกดอก
สวยมาก
สวยงาม สวยงามพระรามเก้าบอก
สวยงามพระรามหก
หกบอก
ท้ายความหนาว
<laughs> ไม่ถึงเก้าใช่ไหม
อะไรนะพระรามเก้าหรือพระรามหก
พระรามหกบ้านไหนบ้านวะ
สวัสดี
โอ้
ไป
สวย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 
เสือไปนายแบบน้อย
เสือนายแบบเดินแบบให้หน่อยเสือ
เขาไปแล้ววิ่งแล้วเราวิ่งแล้วเราวิ่งแล้วเราวิ่งแล้วก็ไปแล้ว
ฮะ ไปไหน ไปไหนอะ
ลงคลิป
โอ้เหรอโอ้ย
คลิปนี้ก็มา
ใจขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ แลนตามกันไปแบบ
โอ้ย เฮ้ยค่อยใส่เมื่อสองเมื่อวันก่อน
น้ำ
เอาจุดทูบไว้ตอนเย็นน่ะจุดทูบอีกเนาะ
บัว
หมากินหรือเปล่า
ไม่รู้บัว
จุดทูบวันที่ 6
หมาเยอะจะตาย
นี่มันก็แห้งเหมือนกัน
หมามันหากิน
เขาช่างนี้มาบอลลูน
หมา
ใช่ไหม
เอาล้างมือกันด้วย
รู้เขาที่แล้วไหม
ลงเข้าน้ำ
สูงกว่าสิ ก็บอกแล้วว่ามันได้น้ำ
<laughs>